ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง รามสูร Channel นะครับผมวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะครับผมสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้านะครับผม ร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่า จะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมท่านไหนจะเข้ามานะครับผมรบกวนโทรมาก่อนเด้อครับผมหรือท่านไหนสนใจสินค้านะครับผมเน้นโทรนะครับผมศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้านะครับหรือว่าจะ add ไลน์มาก็เบอร์นี้เลยนะครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมมีสินค้านะครับเข้ามาให้พี่น้องได้เลือกชมนะครับผมอันนี้ครับผมตู้เป็นหม้อดึงไฟนะครับผมจากคลิป ที่แล้วนะครับผมวันนี้ยังเหลืออยู่หนึ่งตัวเด้อส่วนตัวอื่นนะครับที่คลิปที่แล้วก็คือหมดแล้วนะครับผมตัวนี้เป็นหม้อดึงไฟนะครับผมขนาดหกสิบแอมป์นะครับผมมีปลั๊กให้พร้อมนะครับมีสะพานไฟให้นะครับผมเอาไปใช้งานได้เลยนะครับพร้อมสายแบบนี้เลยนะครับมีสายให้พร้อมนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็มาดูที่บอร์ดคุมไฟนะครับผมตัวนี้นะครับผม บอร์ดคุมไฟนะครับนี่ครับพร้อมไฟเลยนะครับผมไฟ เป็นไฟพาสามสิบหกนะครับไฟพาสามสิบหกสีดวงนะครับแล้วก็ บอร์ดคุมไฟนะครับเป็นของ ดี เอ็ม ดี เอ็ม เอ็กซ์ นะครับห้าหนึ่งสองนะครับตัวนี้ นี่ครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ขึ้นรูปให้ดูนะครับผมว่าหลอดสามารถ ใช้ได้ทุกหลอดไหมนะครับผม
ตัวนี้นะครับผมเป็นไฟพานะครับไฟพาสามสิบหกนะครับสามสิบหกดวงนะครับ อาร์ จี บี นะครับผมตัวนี้ครับผมใช้งานได้ปกตินะครับติดทุกดวงนะครับผมติดทุกสีนะครับมีสีแดงสีน้ำเงินนะครับและก็สีเขียว
ครับผมชุดนี้นะครับผมใครสนใจเด้อครับผมชุดละนะครับ สองพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับก็คือจะได้นะครับไฟพานะครับสี่ดวงนะครับแล้วก็ บอร์ดคุมไฟหนึ่งตัวนะครับผมตามนี้เลยนะครับได้ตามนี้เด้อครับผม สองพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาดูที่ตู้นะครับผมตู้เป็นตู้ พี เอส สิบห้า นิ้วนะครับดอกเป็นดอก เอ็ม เอส นะครับผมเดิมๆเลยนะครับผมนี่ครับ ครับผมเป็นของ น่าจะ A Audio นะครับผมนี่ครับ นะครับเป็นไม้อาแท้นะครับไม้อาแท้ยี่สิบมิลนะครับผมเป็นตู้ พี เอส สิบห้า นิ้วนะครับพร้อมใช้งานนะครับผมตู้สภาพสวยๆนะครับไม้เอี่ยมนะครับนี่ ครับผมตัวนี้ก็จะมี เบ้าเสียบด้านล่างเลยพี่น้องครับผมมีเบ้าเสียบให้นะครับผมครับผมสามารถเอาไปใช้กับขาตั้งมอนิเตอร์ได้นะครับผมตัวนี้นะครับผมใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับตู้สิบห้านิ้วนะครับ พี เอส พร้อมใช้งานนะครับใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับราคานี้พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมมาดูที่สายกันบ้างนะครับพี่น้องครับผมมาเริ่มจากสายพ่วงนะครับผมสายพ่วงมี กองละสิบนะครับกองละสิบเส้นนะครับผมนี่ครับกองละสิบเส้นเด้อพี่น้อง นี่ครับครับผมครับหนึ่งกองมีสิบเส้นนะครับความยาวของ สายพ่วงก็จะคละกันนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูหัวก่อนนะครับพี่น้องนี่ครับหัวนะครับผมก็จะเป็น นะครับเป็นของลีดนะครับเป็นของลีดเด้อ เดี๋ยวผมดูก่อนมียี่ห้ออื่นปนมาไหม ครับผมก็มีนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยแต่ก็เป็นหัวดีอยู่นะครับใช้ได้ปกติเลยนะครับนี่ครับ นะครับเป็นหัวลีดครับหัวหัวลีดจะเยอะนะครับหัวลีดจะเยอะกว่านะครับนี่ครับ นี่ครับเป็นหัวลีดอย่างดีเลยนะครับผมกองละสิบเส้นนะครับกองละสิบเส้นครับผมถ้าใดสนใจนะครับผมกองละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับกองละหกร้อยห้าสิบบาทพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับแต่ก็มาดูที่สายสัญญาณนะครับพี่น้อง ครับผมสายสัญญาณนะครับตัวนี้มีทั้งหมดยี่สิบเส้นนะครับยี่สิบเส้นนะครับเป็นแบบคละนะครับ นี่ครับผม นี่ครับสายสภาพดีนะครับผม อันนี้ก็คือผมถอดมาจากนะครับที่เขา ใช้งานอยู่นะครับผมตัวนี้ก็ รับเหมามานะครับถอดออกจากแหลกเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่ครับ ท่านใดสนใจนะครับผมมีทั้งหมดยี่สิบเส้นนะครับยี่สิบเส้นครับผมเปิดราคานะครับผมแปดร้อยบาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมสำหรับสายสัญญาณนะครับแปดร้อยบาท พร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาดูที่สายไม้นะครับผมสายไม้นะครับตัวนี้ครับผมตัวนี้จะเป็นหัวโฟนนะครับจะเป็นหัวโฟนหัวท้ายนะครับผมความยาวสี่สิบห้าเมตรนะครับตัวนี้นะครับสี่สิบห้าเมตรหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็จะมีเป็นสายไม้นะครับตัวนี้ก็ ความยาวอยู่ที่สี่สิบห้าเมตรเช่นเดียวกันนะครับสี่สิบห้าเมตรอีกหนึ่งเส้นนะครับอันนี้เป็นสายไม้เลยนะครับผม ครับผมตัวนี้ความยาวสี่สิบห้าเมตรและก็ตัวนี้นะครับผมเป็นสายไม้นะครับความยาวยี่สิบเมตรนะครับอีกหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็จะมี ตัวนี้ครับผมตัวนี้ก็ความยาวอยู่ที่สามสิบเมตรนะครับ ครับก็คือมีสี่สิบห้าเมตรนะครับสี่สิบห้าเมตรสองเส้นนะครับผมสามสิบเมตรหนึ่งเส้นยี่สิบเมตรหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็นะครับแถมไมโครโฟนให้ด้วยนะครับผมไมค์เป็นไมค์ เอ็น พี อี นะครับ ครับแถมให้ไปเลยนะครับหนึ่งตัวนะครับผมตัวนี้ ครับตัวนี้นะครับผมเปิดราคาด้วยพี่น้องครับผมกองละกองนี้ครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับครับผมชุดสายไมค์นะครับพร้อมไมค์หนึ่งตัวนะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมจะส่งให้เลยทั่วไทยนะครับถ้าท่านใดสนใจเด้อแต่ก็มาดูอีกกองหนึ่งนะครับผมกองนี้นะครับจะเป็น ครับตัวนี้ผมถอดออกจาก รถแห่นะครับถอดออกจากรถแห่เล็กนะครับตัวนี้ความยาวก็จะไม่เยอะนะครับผมก็ อยู่ที่ เจ็ดถึงแปด เจ็ดถึงสิบเมตรนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีหกเส้นนะครับผมความยาวอยู่ที่ประมาณเจ็ดเมตรถึงสิบเมตรนะครับไม่เกินนี้นะครับผม ครับบางเส้นก็เก้าบางเส้นก็เจ็ดบางเส้นก็ แปดนะครับครับก็มีก็ปนๆกันไปเด้อพี่น้องนี่ นี่ครับผมทั้งหมดหกเส้นนะครับผมท่านไหนสนใจนะครับหกเส้นหกร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ ครับผมตกเส้นละ ตกเส้นละร้อยนะครับตกเส้นละร้อยได้พี่น้องนี่ครับคุ้มๆเลยนะครับผมมี สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า สองเส้นนะครับ แล้วก็มี หนึ่งจุดห้า สี่เส้นเด้อพี่น้อง นี่ครับผมหกเส้นนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่สายนะครับสี่คูณ สองจุดห้า นะครับอ๋อสี่คูณเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง อันนี้ สองจุดห้า หรือ หนึ่งจุดห้า ครับผมขออนุญาตแป๊บนึงเด้อ เดี๋ยวขอขออนุญาตดูให้ก่อนนะครับผม อ๋อสี่คูณสองจุดห้าครับผมตัวนี้ ครับผมก็จะมีนะครับผมมีหัว speakon นะครับ มีหัว speakon นะครับหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็ จะเป็นสายแบบนี้นะครับ ผมอีกหนึ่งคู่เด้อพี่น้อง ครับเพราะว่าเจ้าของเจ้าของเดิมนะครับ เขาใช้ ครับผมต่อเข้ากับขั้ว power amp นะครับ แบบนี้นะครับต่อขั้ว power amp แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี speakon ไปหาตู้นะครับ ผมอีกสองอันนะครับ ตัวนี้ความยาวอยู่ที่นะครับ ผมความยาวอยู่ที่ ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ เมตรนะครับ ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ เมตรนะครับ ผมไม่ต่ำกว่านี้แน่นอนนะครับ ผมมีทั้งหมดสองม้วนนะครับ ผมม้วนละหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ พร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ สายสี่คูณสองจุดห้านะครับม้วนละหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ พร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ ผมมี ทั้งหมดสองม้วนนะครับ ผมม้วนละหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็มาดูอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น สายสองคูณหนึ่งนะครับ สายสองคูณหนึ่งนะครับ ตัวนี้ความยาวก็ประมาณสิบเมตรนะครับ อันนี้คือประมาณด้วยพี่น้องเพราะว่า ผมไม่ได้เช็คร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมพี่น้องครับผมก็กะกะด้วยตาเปล่านะครับ นี่ครับประมาณสิบเมตรนะครับ ประมาณสิบเมตรนะครับสองม้วนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบเมตรนะครับ ตัวนี้เป็นสองคูณหนึ่ง สองคูณหนึ่งจุดห้านะครับสองคูณหนึ่งจุดห้าความยาวประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเมตรนะครับหนึ่งม้วน แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวก็เป็นสองคูณหนึ่งจุดห้านะครับ ผมตัวนี้ ความยาวก็จะอยู่ประมาณสิบถึงสิบห้าเมตรนะครับ นี่ครับมีทั้งหมดนี่ครับให้หมดเลยนะครับ ผม นี่ครับสิบเมตรสองม้วนนะครับ ผม ยี่สิบห้าเมตรหนึ่งม้วน แล้วก็สิบห้าเมตรหนึ่งม้วนนะครับ ผมนี่ครับสี่เส้นนี้นะครับ ผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับหกร้อยห้าสิบบาท พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ ผมอ่ะท่านใดสนใจนะครับ ผมสินค้านะครับ ผมเกี่ยวกับ สายลำโพงนะครับ ผมก็โทรเข้ามาสอบถามได้เด้อหมายเลขโทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้านะครับ ผมย้ำอีกทีนะครับ ผมร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับ หรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับ ผมท่านไหนจะเข้ามาก็รบกวนโทรมาก่อนนิดนึงนะครับ ผมเดี๋ยวท่านจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ผมเพราะว่าบางทีผมอาจจะไม่อยู่ร้านนะครับ ผมครับผมท่านไหนเข้ามาแล้วนะครับ ผมอย่าลืมกดติดตามด้วยพี่น้องแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ ผมครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมที่เข้ามารับชมและก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมสวัสดีครับ